قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ สำหรับในหัวข้อของหลักการ ศรัทธา หลักความเชื่อในศาสนาอิสลาม หรือที่รู้จักกันในเรื่องของอัลอะกีดะห์อัลอิสลามียะห์ หรืออัลอะกออิด อัลอิสลามียะห์อัลอาซาซียะห์ หลักความเชื่อพื้นฐานในศาสนาอิสลามนั้น มี รายละเอียดอย่างไร เราได้ศึกษาจากหนังสือของ เมาลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวี ที่ได้เขียนในหนังสือเรื่องอัลอะกีดะตุวัลอิบาดะตุวัสซุลูกุ ฟี ดออิลกิตาบิวัสซุนนะติวัสซีเราะติอันนบวียะห์ ได้จากหนังสือของเมาลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวี ในเรื่อง อัลอะกีดะห์ หลักความเชื่อ อัลอิบาดะห์ การนมัสการและการภักดี วัสซุลูกและก็จรรยามารยาท อันเป็นคำสอนที่ได้มาจากดาวอิลกิตาบิจากพระคัมภีร์อัลกุรอานวัสซุนนะติ และก็สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด ขอการอวยพรพึงมีแด่ท่าน และแก่วงวานของท่านวัสซีเราะห์อันนบวียะห์และจากการใช้ชีวิตของท่าน มอลานาได้กล่าวว่าอินนาลิลอาละมีซอนิอันกอดีมันลัมยาซัลวะลายาซัล ประการแรกของการที่บุคคลจะ มีหลักความเชื่อที่ถูกต้องได้ ก็ต้องเริ่มจากหนึ่งก็คือ เขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เขาเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้เขาลืมตาและมีลมหายใจ อยู่บน ผืนแผ่นดินแห่งโลกใบนี้ ดังนั้นประการแรกของมนุษยชาติประการแรกของบุคคล ที่จะมีความเชื่อที่ถูกต้องก็คือ บุคคลจะต้องตระหนัก และ ยอมรับว่า โลกใบนี้ที่เขาเกิดขึ้นมาและใช้ชีวิตอยู่นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง โดยไร้เป้าหมาย ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแบบจับพลัดจับผลู หากว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ เราจะเห็นถนนหนทางเห็นตลาดเห็น ป้ายรถเมล์ เห็นที่พักผู้โดยสาร เห็น แม้กระทั่ง หัวสูบน้ำประปาท่อประปาที่เอาไว้สำหรับดับเพลิงตามชุมชนต่างๆ สิ่งต่างๆที่ตั้งอยู่บนโลกนี้ โดยสามัญสำนึกโดยตรรกะและโดยภูมิปัญญาของมนุษยชาติย่อมที่จะบอกว่าสิ่งต่างๆที่มีปรากฏให้เราเห็น ในท้องถนนในชุมชนต่างๆนั้น มีผู้สร้างขึ้นมาไว้ ดังนั้นแล้วเมื่อมองดูยังโลกของเราซึ่งเต็มไปด้วยระเบียบ เต็มไปด้วยความซับซ้อน และเต็มไปด้วยความพร้อมบริบูรณ์ในการจัดสรร ในการจัดเตรียม เช่นร่างกายของเรา มีความซับซ้อนอย่างยิ่ง มีระบบภูมิคุ้มกัน มีระบบของ การปกป้องร่างกายจากพยานอันตรายต่างๆอันเป็นระบบอันอาซาซียะห์ระบบพื้นฐาน นั่นจึงหมายความว่าอินนะลิลอาละมีแท้จริง ทุกอย่างที่เราเห็นอยู่กับโลกใบนี้ทุกอย่างที่เราเห็นว่ามีอยู่ในโลกใบนี้นั้น สอนนี่อัน มีผู้สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นระบบของการฟอกเลือดไม่ว่าจะเป็นระบบของการย่อยอาหารไม่ว่าจะเป็นระบบของการดูดซับหรือว่าซึมซับ วิตามินซึมซับสารอาหารต่างๆ หรือระบบของการที่ ร่างกาย มีการปรับดุลยภาพกับสภาพแวดล้อมนี้ โลกใบนี้นั้น มีซอนิอันลัมยะซัน โลกใบนี้นั้นมีผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา และผู้ที่สร้างโลกใบนี้นั้น ไม่ได้สร้างแล้ว หายไปไหนไม่ได้สร้างแล้วทิ้งไปที่ไหน หรือไม่ได้สร้างแล้ว องค์พระผู้สร้างนั้นได้สิ้นพระชนไปไหม ลัมยะซัน ผู้สร้างนั้นยังดำรงอยู่วลายะซาน และจะไม่มีวันใดวันหนึ่งเลยที่องค์พระผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาสร้างจักรวาลนี้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นจะ มาลายหายไป วาญิบันลิวูยูดะ ดังนั้น เมื่อเราพิจารณาดูสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ยิ่งบรรดาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในสรรพวิชา คนที่เชี่ยวชาญในเรื่องโลหะวิทยา ผู้เชี่ยวชาญในด้านธรณีวิทยา ผู้เชี่ยวชาญในด้านของดาราศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในด้านของสุขภาพผู้เชี่ยวชาญในด้านของอักษรศาสตร์อะไรทั้งหมดเหล่านี้ทั้งหมด หาก ไม่ปรุงแต่ง หากไม่ถูกครอบงำด้วยโซ่ตรวนแห่งวัฒนธรรม ด้วยโซ่ตรวนแห่งประเพณี ด้วย กรอบแห่งหลักการความเชื่อ ที่ชุมชนของตน ที่ มนุษย์ในสังคมของตนได้ปรุงแต่งไว้ได้สร้างไว้ ได้วางกรอบไว้ บุคคลในสรรพวิชาเหล่านั้นย่อมที่จะ ตระหนักและเห็นด้วยว่า วาญิบันวูจูดุ โลกนี้ จะขาดผู้สร้างไม่ได้ ตรรกะก็ดีความคิดก็ดีจินตนาการก็ดีว่าโลกใบนี้ไม่มีผู้สร้างนั้น เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด มุนซิฮันมินญะมีอิสัมมาตินนักซิ สัมมาตินนักซิ มุมตานีอันอาดัมุ เพราะฉะนั้น จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่ว่าเมื่อเราเห็นโลกเห็นจักรวาลเห็นหมอกเพลิงเห็นทางช้างเผือกเห็นกาแล็กซี่มากมายเห็นชั้นบรรยากาศ และเห็นไปทั้งแม้กระทั่งจากกล้องจุลทรรศน์ มุมตานิอันอาดัมุ จึง ไม่สามารถที่จะ ก้าวไปยืนในจุด ที่บอกว่า โลกใบนี้จักรวาลนี้สรรพสิ่งที่เรา ประจักษ์และสัมผัสนี้ ไม่มีผู้สร้าง เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดวะฮุวะอัลกะบีรอัลมุตะอาน ดังนั้น เมื่อ สติปัญญา ที่สมบูรณ์ที่ปกติ ที่ไม่ได้ถูกครอบงำด้วยธรรมเนียมประเพณีลัทธิและความเชื่อ อันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งมาเมื่อ กี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม ปล่อยให้สติปัญญาว่าง ปล่อยให้สติปัญญานั้นปราศจากการครอบงำมองด้วยความเป็นกลาง บุคคลก็จะย่อมที่จะตระหนักว่า พระองค์นั้น อันเป็นพระผู้สร้างนั้น อัลกะบีรุพระองค์มีความยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง ความยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าเราได้เห็น สารคดีเกี่ยวกับจักรวาลสารคดีเกี่ยวกับกาแล็กซี่ ตั้งแต่ดึงภาพไปเห็นว่า บุคคลนอนอยู่บนชายหาด จากบุคคลมองชายหาดนั้น กล้องซูมดึงขึ้นไปสูงขึ้นไปบนฟ้านับเป็นร้อยๆเป็นพันๆไมล์ไปยังจักรวาลไปยังกาแล็กซี่ และก็จากกาแล็กซี่นั้นพุ่งกลับมายังตัวของบุคคลที่นอนอยู่บนชายหาด จากที่มองไม่เห็นเลยจากบนจักรวาลบนบรรยากาศนั้นจนกระทั่งค่อยๆเติบโตโตขึ้นมาโตขึ้นมาชัดขึ้นมาจนและลึกลงไปผ่านพ้นผิวหนังลงไปยังเนื้อเยื่อลงไปยังกล้ามเนื้อลงไปยัง <coughs> เซลล์ต่างๆที่ประกอบขึ้นมาเป็นเรือนร่างของเขานั้น สิ่งเหล่านี้ จะยืนยันว่าองค์พระผู้สร้างนั้น ฮุวะอัลกะบีรุพระองค์เป็นพระผู้ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง อัลมุตะอาลและไม่ใช่ยิ่งใหญ่เท่านั้นพระองค์เป็นผู้สูงส่งด้วยความเป็นเลิศ มุตตะซิฟันบิญะมีอิซิฟาตินกะมาล ดังนั้นถ้าเราได้เห็น โลกใบนี้เต็มไปด้วยความบริบูรณ์ ความพร้อมมูลแน่นอน มีความสมบูรณ์ และมีความพิการ มีโอกาสและมีด้อยโอกาส มีความ ร่ำรวยและมีความยากจน มีสุขภาวะและมีโรคภัยไข้เจ็บแต่สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เป็นดุลยภาพ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ประกอบกันขึ้นมา ประกอบดังนั้น องค์พระผู้เป็นผู้สร้างผู้ทรงสูงส่งอัลกะบีรวัลมุตะอาลผู้ทรง ยิ่งใหญ่นั้นมุตตะซิฟันบิญะมีอิซิฟาตินกะมาล การที่พระองค์ทรงทำให้สรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะในเรื่องสังคมศาสตร์ในเรื่องมนุษยศาสตร์ ในเรื่องของทางการแพทย์ในเรื่องดาราศาสตร์ในเรื่องของกลศาสตร์ในเรื่องของ ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรมากมายทั้งหมดเหล่านี้ เต็มไปด้วยรายละเอียด เต็มไปด้วยการเชื่อมโยงกัน เต็มไปด้วยความ รอบคอบอันหาสิ่งใดบกพร่องไม่ได้ ดังนั้นองค์พระผู้สร้างนั้นจึงมุตตซิฟัน พระองค์จึงทรงประกอบด้วยคุณลักษณะพระองค์จึงทรงประกอบด้วยคุณลักษณะบิญามีอิซิฟาตินกะมาล ด้วย คุณลักษณะ แห่งความบริบูรณ์ ด้วยคุณลักษณะแห่งความเพียบพร้อมอันมิมีความบกพร่อง มุตตะซิฮัน มินญะมีอิซัมมาตินนักซิวัซซะวาล และพระองค์ หามีคุณลักษณะใด อันเป็นคุณลักษณะแห่งความบกพร่อง หรือคุณลักษณะแห่งการเสื่อมสูญ และมลายสูญมิได้ วะฮุวะคอลิกุนลิญะมีอิลมัคลูกอต ดังนั้นเมื่อเรายอมรับในประเด็นที่ว่าโลกใบนี้มีองค์พระผู้สร้าง ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงสูงส่ง ผู้ที่ประกอบด้วยคุณลักษณะแห่งความเพียบพร้อมแห่งความบริบูรณ์ และห่างไกลจากความเสื่อมและความเป็นอนิจจังแล้ว พระองค์ จึงเป็นองค์พระผู้สร้างเพียงพระองค์เดียว แห่งสรรพสิ่งทั้งปวงที่เราประจักษ์แห่งสรรพสิ่งทั้งปวงที่เราพบเห็น ไม่ว่าเราจะสามารถเห็นด้วยตาเปล่า หรือเห็นจากกล้องจุลทรรศน์หรือกล้องที่เป็น ไมโคร หรือว่าซูเปอร์ไมโครที่จะ ส่องดูในสิ่งที่เล็กที่สุดเท่าที่ศักยภาพของมนุษยชาติจะสามารถกระทำได้หรือไปยัง กล้องโทรทัศน์ ที่สามารถส่องไปยังระยะทางที่ยาวไกล มากมายเพียงใดก็ตามนั้น สรรพสิ่งทั้งหมดที่เราประจักษ์ไม่ประจักษ์ในวันนี้หรือวันหน้าจะประจักษ์ขึ้นมาก็ตามนั้น วะฮุวะคอลิกุนลิญะมีอิลมัคลูกอตสรรพสิ่งทั้งปวงที่เราจะประจักษ์สรรพสิ่งทั้งปวงที่เราจะเจอนั้น สร้างโดยพระผู้เป็นเจ้าพระองค์นี้เท่านั้น อาลิมุนลิญะมีอิลมะลูมาต ดังนั้นเราจึงพบว่า ในแต่ละ โลกโลกของวัตถุ โลกของพืชโลกของสัตว์ ในบรรดานี้คืออาลามีนอาลัมในบรรดาโลกทั้งปวงโลกวิญญาณโลกแห่งความเร้นลับ ในบรรดาโลกทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นโลกของโลหะธาตุโลกของวัตถุธาตุโลกของพืชโลกของสัตว์โลกของสรรพสิ่งทั้งปวงนั้น ประกอบขึ้นมา ด้วยความรู้ เห็นไหม สิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยมนุษย์เพิ่งจะมาแกะรอย ว่าการที่จะทำให้โลหะนี้แข็งแกร่งขึ้นมาควรจะทำอย่างไร ควรจะผสมอย่างไร การที่จะกลั่นน้ำมันนี้ออกมาให้เป็นเกรดต่างๆประเภทต่างๆและนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆตั้งแต่นำ ไปใช้ ใน <coughs> เครื่องบินจนกระทั่งถึงนำไปใช้ราดปูถนนนั้น ประกอบด้วยสรรพวิชาประกอบด้วยองค์ความรู้ ดังนั้น อาลิมุนองค์พระผู้สร้างดังกล่าวองค์พระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงองค์พระผู้สร้างโลกใบนี้จึงเป็นผู้ที่อาลิมุนผู้รู้ลิญะมีอินมาลูมาต มิฉะนั้นแล้วพระองค์จะวางระบบ แห่งองค์ความรู้ของโลหะธาตุอย่างไรโลหะวิทยาอย่างไร ระบบของดาราศาสตร์อย่างไรในระบบของชีววิทยาอย่างไรในระบบของ สัตววิทยาอย่างไรหรือว่าพืชศาสตร์อย่างไรทั้งหมดนั้นเพราะพระองค์ทรงความรู้ กอดิรุนอาลาญะมีอิลมุมกินาต ดังนั้นในสิ่งทั้งหลายที่เป็นขึ้นมาได้นั้น ก็เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นกอดิรุน ทรงความสามารถ ทรงความสามารถ อาลาญะมีอิลมุมกินาตในการที่จะทำให้สรรพสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นขึ้นมาได้ ในการที่จะให้สรรพสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นขึ้นมาได้ ในโลกใบนี้ มีชั้นของทางธรณีชั้นของพื้นดิน และการที่จะให้ชั้นของพื้นดินเป็นอย่างไร เกาะกันอยู่อย่างไร และเป็นลำดับชั้นอย่างไร และก็ลงไปทำไมจึงยัง มีความร้อนยังมีไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่อย่างมากมายอย่างไรนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นความรู้และ พระองค์กอดิรุนดิจมีอินมาลูมาตและพระองค์เป็นผู้ทรงสามารถ ในบรรดา มุมกินาตในบรรดาสิ่งที่จะให้เป็นไปได้ทั้งปวง ดังนั้นจึงเป็นขึ้นมา โลกใบนี้ แทนที่ วันเวลาตั้งแต่ แตกออกมาหรือเกิดออกมา จะค่อยๆเย็นลงเย็นลง ไม่แล้วกลับพบว่าในคำพยากรณ์ของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า เมื่อใกล้วันสิ้นโลก ในยุคสุดท้ายของโลก สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแผ่นดินจะไหวมากขึ้น แค่นี้ก่อนแผ่นดินที่ไหวมากขึ้นนั้น จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าโลกนี้ค่อยๆเย็นชืดลงและแข็งตัวไปเรื่อยๆ ดังนั้นกอดิรุนลิจามีอินมุมกินะพระองค์จึงเป็นผู้ ทรงความสามารถ ในบรรดา สิ่งทั้งปวงที่เป็นขึ้นมาได้ มูรีดุนลิจามีอิลกาอินาตและพระองค์เป็นผู้ทรง พระประสงค์ ให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปตาม เป้าหมายของพระองค์ ดังนั้นเราจึงพบว่าการที่สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปแบบนี้นั้น ไม่ว่าจะในเรื่องของ ทาง <coughs> ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ในเรื่องของ วงจรของชีวิตของสัตว์ต่างๆนั้น ของบรรดากายอินาตทั้งหมดนั้นอันเนื่องมาจากมูริดุล พระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นในบรรดา ถ้าหากว่าเราได้อ่านหนังสือ ไม่ว่านวนิยายมากมายถ้าหากมีบางคนที่อ่าน จะพบว่ามนุษยชาตินั้นประสบ โชคชะตามากมายหลากหลาย ประสบรูปแบบของชีวิตหลากหลาย และสิ่งที่เป็นขึ้นมาทั้งหมดนี้ มูริดุนลิจามีอิลกาอินาต อัลลอฮ์ องค์พระผู้สร้างนั้น ทรงมีพระประสงค์ต่อสิ่งทั้งปวงที่เป็นขึ้นมา ไฮยุนสมีอุน ดังนั้น พระองค์จำเป็นที่จะต้องเป็นพระองค์ผู้ทรงพระชนชีพ พระองค์ทรงพระชนอยู่ โดยมิมีวันเสื่อมสลาย ไฮยุนเป็นผู้ที่ทรงพระชนชีพอยู่เป็นนิจนิรันดร์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่มีสรรพสิ่งใดนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เป็นอยู่มาแต่เดิมแต่เมื่อพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาแล้ว สิ่งบางสิ่งที่สร้างขึ้นมานั้น ไม่เคยมีมาก่อน แต่เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วจะดำรงอยู่ไปนิจนิรันดร์ ดังนั้น เมื่อสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาดำรงอยู่ไปอย่างนิจนิรันดร์ อย่างเช่นวิญญาณของมนุษย์ ดังนั้นพระผู้สร้างวิญญาณ ย่อมทรงอยู่อย่างนิจนิรันดร์ เป็นอมตะนั่นเอง ยะบาซีรุน ลาชิบฮุลละ และพระองค์ ทรงสายพระเนตรในสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่ว่า ในสิ่งนั้นจะอยู่ในความมืดอยู่ในก้นมหาสมุทรที่ลึกที่สุดอย่างไรก็ตาม อยู่ในบรรยากาศที่ยาวไกลไปจนหาจุดจบไม่ได้อย่างไรก็ตามนั้นบาซีรุนพระองค์ทรงพระเนตรสายพระเนตรของพระองค์นั้นไปยังสรรพสิ่งทั้งปวงแตะสรรพสิ่งทั้งปวงอย่างชัดเจนลาชิบฮุลละ และหามีสิ่งใด เสมอเหมือนกับพระองค์ไม่ หามีสิ่งใดเสมอเหมือนกับพระองค์ไม่นี่เป็นคุณสมบัตินี่เป็นคุณลักษณะของพระผู้สร้าง แห่งโลกใบนี้ตามหลักความเชื่อของอิสลาม วะลาดิดดะละ ขณะเดียวกันก็มิมีผู้ใดเป็นผู้เคียงคู่กับพระองค์ ตั้งแต่จักรวาลนี้ไม่มีมาก่อน ตั้งแต่สรรพสิ่งทั้งปวงไม่เคยมีมาก่อนแต่พระองค์มีอยู่มาแต่เดิม และเมื่อพระองค์สร้างสรรพสิ่งต่างๆขึ้นมานั้น บางสิ่งจะมาลายอนิจจังสาบสูญไปแต่บางสิ่งจะดำรงคงอยู่หลังจากที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาและจะดำรงอยู่อย่างเช่น วิญญาณของมนุษย์ ดังนั้น พระองค์จะทรงดำรงอยู่ เพื่อที่จะควบคุมสรรพสิ่งทั้งปวง และหามีสิ่งใดเสมอเหมือนกับพระองค์ และไม่มีผู้ใดเคียงคู่กับพระองค์ในภารกิจและในพันธกิจแห่งการเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งการเป็นพระผู้สร้าง แม้แต่เพียงผู้เดียว วันนี้เราได้เรียนรู้ ในเบื้องต้นแห่งหลักความเชื่อของศาสนาอิสลาม เราได้เรียนรู้บางส่วนจากอัลอะกออิดอัลอิสลามียะอัลอาซาซียะพื้นฐานหลักความเชื่อ พื้นฐานหลักอะกีดะห์ของอิสลาม และอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เรียนรู้สิ่งนี้ต่อ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال لا تختصمون لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.